สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามนะคะ แบบเข่งเบอร์เล็กนะคะ ต้นพันธุ์ของเราต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ แบบมา กิ่งของเขานะคะ อันนี้ก็คือกิ่งแบบเตี้ยแล้วนะคะ กิ่งแบบเตี้ยแล้วด้วยนี่นะคะ ต้นพันธุ์สวยแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลย อยู่กลางแดดนะคะ ลูกค้าต้นไม้เนี่ยนะคะ อย่างส้มโอทับทิมสยามเนี่ยถ้าอยู่ในร่มใบจะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าอยู่กลางแดดใบของเขาจะสวยจะแตกยอดรวดเร็วด้วยนะคะ อันนี้ต้นพันธุ์ของเราสมบูรณ์พร้อมออกลูกเลยนะคะส้มโอทับทิมสยามแบบเสียบยอดนะคะ ต้นพันธุ์ในเข่งเล็กนะคะ เข่งมือเล็กแบบนี้เบอร์หกนะคะ เข่งละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ออกลูกแล้วนะคะลดโปรเหมือนกันนะคะ ชุดนี้ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้เรามาลดชุดโปรราคาพิเศษ เข่งห้าร้อยบาทออกลูกแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกเนี่ยนะคะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ไม่ต้องรอแล้ว เอาไปก็ลงดินปุ๊บออกลูกเลยนะคะ ลงดินก็ออกลูกให้ผลผลิตเลย หรือลูกค้าจะไว้ในเข่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ต้นไม้ก็พร้อมออกลูกแล้วนะคะ สนใจก็ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อทางร้านได้เลย หลังจากที่ดูต้นพันธุ์แล้วถูกใจนะคะส้มโอทับทิมสยามเสียบยอดส้มโอไม่ต้องถามว่าไส้สูงเท่าไหร่นะคะ เขาจะออกเป็นทรงพุ่มแบบนี้ เราจะตัดข้างบนนะคะ แล้วก็ให้เขาแบบว่าเป็นทรงพุ่มแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ตัดด้านบนออกเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะ ลูกค้าเก็บจะได้ง่ายด้วย ต้นไม้ก็จะเป็นทรงพุ่มที่สวยด้วยนะคะ เนี่ยไซส์จะไม่สูงจะเป็นทรงพุ่มกิ่งเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในกระถางนะคะ อ่าตัวกระถางแล้วก็ปลูกได้เลยเนี่ยนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากเลยนะคะกิ่งเยอะเต็มเลยนะคะ กิ่งแบบเต็มกิ่งแบบแน่นเลยนะคะ กิ่งแบบแน่นปึ๊กเลยนี่นะคะ กิ่งแบบแน่นเลย ลูกค้าสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ ชุดนี้หนึ่งกล่องเคอรี่ใส่ได้หนึ่งเข่งนะคะหนึ่งกล่องไปรษณีย์ใส่ได้สิบสองถึงสิบห้าเข่งนะคะ ชุดนี้ใส่ได้ถึงสิบห้าเข่งนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ มารับหน้าร้านเข่งละห้าร้อยบาท สามารถเดินทางมาคัดหน้าร้านได้ทุกวันนะคะ ร้านของเราอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เกษตรยุคใหม่สาขาอำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีนะคะ มีพันไม้ผลเยอะแยะมากมายนะคะ มีทุกอย่างนะคะ พันไม้ทุกชนิดเลยเป็นไม้ผลนะคะ เราจะจำหน่ายเป็นไม้ผลทั้งหมดไม่มีไม้ประดับนะคะ เราของเราไม้ผลทั้งหมดเลย สนใจก็แวะมาคัดหน้าร้านได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ร้านปิดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ ต้องการพันไม้อะไรก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ